สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เพจที่นี่อ่างทองจะพาคุณผู้ชมได้มากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อใหญ่พระพุทธรูปเก่าแก่คู่บ้านจระเข้ร้องณ วัดศรีมณฑป ตำบลจระเข้ร้อง อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองกันนะครับ วัดศรีมณฑปนะครับเดิมเป็นวัดร้างเนื่องจากเกิดสงคราม ต่อมาชาวบ้านได้ร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมเมื่อปีพุทธศักราช 2518 วัดศรีมณฑปได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2543 สำหรับปูชนียวัตถุที่สำคัญนะครับคือพระประธานในอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อใหญ่ ไม่มีประวัติที่แน่ชัด แต่ชาวบ้านเล่าสืบต่อกันมาว่า คาดว่าสร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายประมาณ 300 ปี คุณผู้ชมสามารถที่จะมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อใหญ่พระพุทธรูปเก่าแก่คู่บ้านจระเข้ร้องแห่งนี้ได้นะครับณ วัดศรีมณฑป ตำบลจระเข้ร้อง อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองกันได้เลยนะครับ